อ่ะ โอเค เข้าสู่เนื้อหาในส่วนของพระบรมราโชวาทและก็หลักการทรงงาน เดี๋ยวก็อ้าวกดผิด แชร์หน้าจอ อะไรวะเนี่ย มาไงวะ เดี๋ยวนะแป๊บนึง โอเค แชร์ กระตุกซี <coughs> อ่ะพระบรมราโชวาทแล้วก็หลักการทรงงาน พระบรมราโชวาท จะมีอยู่ สองหัวข้อที่เราจะเรียนในวันนี้ แต่ก่อนที่จะเริ่ม ในส่วนเนื้อหาตรงนั้น ในส่วนของคำว่า พระบรมราโชวาทเนี่ยจริงๆมีคุณค่าในเรื่องของ คำสอนในด้านของการสอน เพราะว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยทรงพระราชทานพระบรมราโชวาทเนี่ย เอาไว้ในวโรกาสต่างๆ ล้วนแล้วแต่ว่าเป็นแนวทางที่เราทุกคนเนี่ยสามารถน้อมนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้ เพื่อให้เกิดความสุขความเจริญ แล้วก็ยึดเป็นหลักในการประพฤติปฏิบัติ งาน ในเรื่องต่างๆให้ประสบความสำเร็จ พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้พระราชทานพระบรมราโชวาทที่มีคุณค่าเป็นจำนวนมาก มีอยู่เยอะแยะมากมายตลอดพระชนชีพ ที่ท่านทรงอยู่ รัชกาลที่สิบท่านก็ ทรง สานต่อพระปณิธาน สืบ สืบทอดต่อ พระราชดำริต่างๆขององค์รัชกาลที่เก้าทั้งหมด มาแล้วก็ปกครอง อ่า ต่อ จะเห็นได้ว่าโครงการในพระราชดำริต่างๆโครงการอันเนื่องมาจาก นู่นนี่นั่นทั้งทั้งหมดอ่ะ ที่เกิดขึ้นทั่วประเทศ ก็ยังมีอยู่ ก็ยังสามารถเบิกงบประมาณ เข้าไปจัดแจง ได้ รวมไปจนถึง งบประมาณส่วนพระองค์ที่ไม่ใช่งบประมาณส่วนพระองค์ดิงบส่วนพระองค์ที่เอาไปช่วยสนับสนุน พูดถึงพระบรมราโชวาทเรื่องความเสียสละก่อน
การที่ประเทศของเราได้รักษาอธิปไตย และดำรงฐานะมาด้วยดีได้ตลอดมานั้น ก็ด้วยความร่วมมือของทุกๆฝ่าย ต่างช่วยกันปฏิบัติงานเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติ ด้วยความสามัคคีและความพร้อมที่จะเสียสละ เพื่อประโยชน์ของส่วนรวม พระราชดำรัสพระราชทานในพิธีประดับยศ นายตำรวจชั้นนาย
อ่ะได้ยินใช่ไหม อันนี้เป็น
ได้ยินไหมคะ
พระดำรัสที่ทรงตรัสเกี่ยวข้องกับความเสียสละ อ่ะย้ำให้ให้ฟังอีกรอบหนึ่ง
ตลอดมานั้น ก็ด้วยความร่วมมือของทุกๆฝ่าย ต่างช่วยกันปฏิบัติงานเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติ ด้วยความสามัคคีและความพร้อมที่จะเสียสละ เพื่อประโยชน์ของส่วนรวม พระราชดำรัสพระราชทานในพิธีประดับยศ นายตำรวจชั้นนายพล ณ พระตำหนักจิตรลดารโหฐาน สิบห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า
อ่า เห็นไหมว่า อันนี้จะเป็นในเรื่องของความเสียสละซึ่งตรัสไว้กับพวกนายทหาร ที่ทรงพระราชทาน ให้ เอาไว้เวลาปฏิบัติหน้าที่นอกเหนือจากนี้แล้วก็ยัง มี วโรกาส ในช่วงของวันขึ้นปีใหม่ที่ทรงให้พระบรมราโชวาท ในปีเพื่อสองพันห้า สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด เมื่อวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคม สองพันสี่ ร้อยเก้าสิบหก ความว่าพระพุทธเจ้า ก็ตรัสไว้ว่าบุคคลใดประกอบความดี คุณความดีนั้นย่อมต้องสนองตอบ ข้าพเจ้าจึงขอชักชวนแต่ละท่านให้พยายามบำเพ็ญความดี ด้วยน้ำใจอันบริสุทธิ์ แม้บางโอกาสอาจจะต้องเสียสละบ้าง ก็จงมานะอย่าท้อถอย จงสมัครสมานสามัคคีร่วมใจกันให้มั่นคง ด้วยดี ทั้งนี้เพื่อความสุข สวัสดีของท่าน และเพื่อความวัฒนาถาวรของประเทศชาติอันเป็นที่รักของเราทั้งหลาย จะเห็นได้ว่า รัชกาลที่เก้าเนี่ยท่านทรง ศึกษาในส่วนของ พระไตรปิฎก เยอะ พอสมควร ซึ่งหลักการปฏิบัติต่างๆหลายๆหลายๆหลักเนี่ยก็สอดคล้องกันกับใน พุทธโอวาทที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอน ซึ่งท่านก็เอามาปรับ ให้เป็นคำสอน อ่า จะบอกว่าเป็นคำสอนก็ก็เป็นในลักษณะคำสอนแล้วก็ มาปรับใช้ในเรื่องของคำพูดให้มันทันสมัยมากขึ้น ให้ทุกคนได้ฟัง เป็นถือเป็นการถ่ายทอดอีกลักษณะหนึ่ง ซึ่งจะเห็นได้ว่า ทั้งสองพระบรมราโชวาทเนี่ยล้วนแล้วแต่ว่า จะให้ให้เราเป็นผู้ที่มีความเสียสละเพื่อ ส่วนรวม เพราะเราเมื่อเรามีความเสียสละเนี่ยความสุขต่างๆมันจะเกิดขึ้นมาโดยอัตโนมัติลองดูดิลองเป็นผู้ให้ดิ ให้เยอะๆให้แบบไม่หวังผลด้วยนะ สิ่งรอบๆพอระยะเวลามันสะสมมันตกตะกอนแล้วเนี่ยมันจะมีความสุขเกิดขึ้นโดยที่ว่าคนรอบข้างเขาก็จะรู้สึกรัก และก็ ยินดี ที่เราอยู่ด้วย อีกอันหนึ่งพระบรมราโชวาทที่เกี่ยวข้องกับ ความซื่อสัตย์
คนที่ไม่มีความสุจริต คนที่ไม่มีความมั่นคง ชอบแต่มักง่าย ไม่มีวันจะสร้างสรรค์ประโยชน์ส่วนรวมที่สำคัญอันใดได้ ผู้ที่มีความสุจริตและความมุ่งมั่นเท่านั้น จึงจะทำงานสำคัญยิ่งใหญ่ที่เป็นคุณประโยชน์แท้จริงได้สำเร็จ พระบรมราโชวาทในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ณ หอประชุมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สิบสอง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง
อ่ะอันนี้ก็จะเป็นพระบรมราโชวาทที่เกี่ยวข้องกับความซื่อสัตย์ที่ ในหลวงท่านตรัสเอาไว้ให้ ก็จะเห็นว่าในแต่ละพิธีในแต่ละกิจกรรมก็จะมี หลัก ในเรื่องของการประพฤติที่ดีงามสอดแทรกเข้าไปให้ในแต่ละกลุ่ม เหมือนเมื่อกี้ที่เป็นตำรวจอ่ะ ก็จะมีความซื่อสัตย์เข้าไปที่เป็นพวก ประดับชั้นยศ ปีใหม่ ปีนั้นก็น่าจะ ส่งเสริมในเรื่องของความซื่อสัตย์ ก็จะเห็นว่าให้ เรื่องของความเสียสละ ในส่วนของความซื่อสัตย์อีกอันหนึ่งก็จะมีในส่วนของพระบรมราโชวาทพระราชทานเนื่องในวันเด็กแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ความว่า ความซื่อสัตย์สุจริตเป็นพื้นฐานของความดีทุกอย่าง เด็กๆจึงต้องฝึกฝนอบรมให้เกิดมีขึ้นในตนเอง เพื่อจะได้เติบโตขึ้นเป็นคนดีมีประโยชน์และมีชีวิตที่สะอาดที่เจริญมั่นคง อ่ะ แล้วก็อีกพระราชดำรัสหนึ่งที่ตรัสพระบรมราโชวาทออกมาในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ในวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ความว่า ข้าพเจ้าใคร่ขอให้ท่านทั้งหลายจงมั่นอยู่ในความซื่อสัตย์สุจริต ถือเอาประโยชน์ส่วนรวมเป็นที่ตั้งเพราะคุณธรรมอันที่เป็นมูลฐานอันสำคัญที่จะที่ยังเจริญและความเป็นปึกแผ่นแก่สังคมเป็นบ่อเกิดแห่งความกลมเกลียวความซื่อสัตย์ ที่ว่านี้หมายถึงความสุจริตซื่อตรงต่อหน้าที่การงานต่อตนเองและต่อผู้อื่นที่เกี่ยวข้อง มีเจตนาบริสุทธิ์ไม่เอารัดเอาเปรียบ สำหรับท่านที่ใช้วิชากฎหมายย่อมกินความถึงการรักษาความยุติธรรมไม่บิดเบือน ความหมายของตัวบทกฎหมายเพื่อประโยชน์ของตนเอง ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต จะเป็นเสมือนหนึ่งเกราะคุ้มภัยแก่ท่านตลอดไป ดังบทพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวที่ว่าสุจริตคือเกราะบังศาสตร์พ้อง อันนี้ก็ จะเห็นว่าพระบรมราโชวาทดังกล่าวทั้งหมดเนี่ย ก็พูดถึงความซื่อสัตย์เป็นพื้นฐานของความดีเป็นคุณธรรมสำคัญที่เราทุกคนเนี่ยควรปฏิบัติ ความซื่อสัตย์ก็จะต้องมีทั้งต่อตนเองแล้วก็รู้ว่าตนเองทำอะไร ซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ ปฏิบัติหน้าที่ ให้ดีที่สุด อันที่จะสร้างประโยชน์ให้แก่สังคม การนำพระบรมราโชวาทความซื่อสัตย์มาประยุกต์ ใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยจะสามารถทำได้โดยการมีความรับผิดชอบต่อการ กระทำของตนเอง ให้เห็นว่าเอ้ยเราทำไปแล้วเราต้องยอมรับความผิดเนี่ย เมื่อทำผิดก็ต้องยอมรับ เป็นคนตรงต่อเวลานัดหมายแล้วก็ต้องมาตามนัดไม่ใช่มาสายอะไรประมาณนี้ แล้วก็ต่อต้านการคดโกงทุจริตคอร์รัปชันทุกรูปแบบ นี่ก็เป็นในลักษณะของ ความซื่อสัตย์ อ่ะ สัปดาห์หน้า เดี๋ยวค่อยมาต่อในเรื่องของหลักการทรงงานวันนี้เอาแค่นี้พอ เพราะว่าเที่ยงแล้ว เดี๋ยวหลักการทรงงานแล้วก็จะปิดจบสั่งงาน พร้อมกับ เนื้อหาอีกหน่อยนึงในเรื่องของ ป้องกันทุจริตศึกษา อ่ะ พอจ้ะรอดตายไปหนึ่งหนึ่งคาบ
ขอบคุณครับสวัสดีค่ะอาจารย์
โอเคครับ นี่จ้ะ
บ๊ายบาย